เรื่องราวร้อนแรงที่ทุกคนต้องติดตาม คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังออกมาเปิดเผยแผนการสกัดกั้นการพักโทษของท่านทักษิณ ชินวัตรก่อนการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง อะไรคือเบื้องหลังของแผนการนี้และทำไมถึงเป็นประเด็นที่น่าจับตามอง มาติดตามกันค่ะ คุณชูวิทย์ได้เปิดเผยข้อมูลผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ซึ่งคุณสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เกี่ยวกับแนวทางการพิจารณาการพักโทษของท่านทักษิณโดยเน้นย้ำถึงสิ่งที่เรียกว่า แผนสกัดไม่ให้ได้รับการปล่อยตัวก่อนการเลือกตั้ง แล้วแผนการนี้คืออะไร คุณชูวิทย์อธิบายว่าตามหลักการแล้วท่านทักษิณซึ่งได้รับโทษจำคุก1ปีหรือ12เดือนเมื่อรับโทษไปแล้ว1ใน3หรือ4เดือนก็สามารถยื่นขอพักโทษกรณีพิเศษสำหรับผู้มีอายุเกิน70ปีได้ นี่คือระเบียบปกติของกรมราชทัณฑ์ที่ต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการและได้รับการอนุมัติจากรัฐมนตรียุติธรรม แต่มีเงื่อนไขสำคัญ แต่ถ้าหากนักโทษยังมีคดีติดตัวอยู่เช่นในกรณีของท่านทักษิณที่มีคดีม.112 ที่อัยการยื่นอุทธรณ์ก็จะไม่ได้รับการพิจารณาให้พักโทษเพราะถือว่ายังมีคดีต่อนั่นเอง นี่คือจุดที่น่าสนใจ คุณชูวิทย์ระบุว่านี่คือแผนสกัดที่จะทำให้ท่านทักษิณไม่สามารถออกจากเรือนจำได้ก่อนการเลือกตั้ง ประเด็นร้อนแรงทางการเมือง คุณชูวิทย์ยังได้แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นการที่สสจำนวน 25 คนจากทั้งหมด 44 คนของพรรคประชาชนถูกป.ป.ช.ส่งสารให้หยุดปฏิบัติหน้าที่รวมถึงการอนุมัติงบประมาณการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ที่รวดเร็วผิดปกติ คำถามชวนคิด คุณคิดอย่างไรกับแผนสกัดนี้ คุณคิดว่าการดำเนินการดังกล่าวมีความเหมาะสมหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นอื่นๆที่คุณชูวิทย์ได้กล่าวถึง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ความคิดเห็นของคุณมีความสำคัญอย่างยิ่ง